ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ จากเคยสงสาร เชื่อ เชียร์สองผัวเมียเซเลบ กลับกรอก จนทุกวันนี้ ตาสว่าง วงเล็บ เกลียดเลยแหละ ว่าเขาไม่ได้ดีจริง เหมือนที่เขาแสดง เรื่องมันเป็นอย่างนี้เองค่ะ เอ๊ะ ที่หนึ่ง หลังจากหมอปลากับพี่น้ำฟ้าไปทำขนมจีน กล้วยบวชชี ให้กำลังใจสองผัวเมีย ก็ได้ความนิยมและกำลังใจจากทั่วสารทิศ ก่อนกลับหมอปลากอดคอลุง และบอกว่าให้ลุงกลับมาทำมาหากินได้แล้ว กลับมาขายไก่ย่าง ใช้ชีวิตให้ปกติ เพราะลุงไม่ผิด แต่แต่แต่ลุงป้าก็ไม่คิดกลับมาขายไก่ย่าง ทั้งๆที่มีแฟนคลับส่งเคาน์เตอร์สำหรับขายไก่มาให้ ยังคงรอรับบริจาคและเดินสายออกงาน ร่าเริง หลงไหลในชื่อเสียง ไม่จบไม่สิ้น เอ๊ะที่สอง พอลุงรู้ว่ามีคนใจดีจากเมืองนอกช่วยถมที่ให้ร้านกาแฟตรงข้ามบ้าน เพราะพี่เขามีน้ำใจ เห็นน้ำขัง เวลาฝนตกคนที่มาจอดรถไม่สะดวก ลุงก็พิโรธ ลืมตัวแสดงความเห็นแก่ได้ ออกมาอย่างน่าเกลียด พูดต่อหน้ากล้องของเหล่ายูทูบเบอร์ว่า ไปถมให้เขาทำไม มาถมให้ที่ข้างบ้านผมนี่ บ้านนั้นเขารวยแล้ว มหกรรมโอนค่าถมที่เลยเริ่มขึ้น บอกจะให้แม่ค้าได้มาขายของว่าสั้นอะ วงเล็บ แต่ทุกวันนี้แม่ค้าเขาต้องออกหมดแล้ว เคลียร์ทางให้พญานาค เอ๊ะที่สาม เช้าวันหนึ่ง ก่อนลูกๆจะไปโรงเรียนลุงกระซิบข้างหูลูกว่า กอดพ่อหน่อย ลุงรู้มุมกล้อง ลุงอยากได้ภาพพ่อที่แสนดี ยูทูบเบอร์ก็ถ่ายกันใหญ่ แต่ลูกลุงดูเกรงๆ เห็นนะ เอ๊ะที่สี่ ก่อนวันขึ้นบ้านใหม่ คุณน้ำฟ้า ขนคนไปช่วยทำความสะอาดบ้าน ซักผ้ากองเท่าภูเขา เทปูน ถึงขั้นปีนรถเทปูน วงเล็บรักผู้หญิงคนนี้หมดใจตั้งแต่วันนั้น แต่แต่แต่ จุดจุดจุดไม่ช่วยทำอะไรเลย ถ่ายคลิปไลฟ์สดทั้งวัน เขาให้ไปรับทนายก็ถลายไปลองชุด ไปซื้อของ หายไปค่อนวัน เฮ้ย คนปกติทั่วไป ถ้ามีคนมาช่วยงาน บ้านน่ะ มันก็ต้องพับแขนเสื้อลงมาทำแล้ว แต่นี่ เอ๊ะที่ห้า จบงานขึ้นบ้านใหม่ ขนพายูทูบเบอร์ไปเลี้ยงข้าววงเล็บ เพราะช่วยสร้างภาพ แต่ไม่เห็นคุณน้ำฟ้า กับทีมงานเลยสักคน เฮ้ย นั่นมันคนมาช่วย ซักผ้า ขัดครัว เอ๊ะที่หก เปิดรับบริจาคกฐิน หนึ่ง ทำพื้นวัด สอง อันนี้เราช่วยโอนยอมรับ ต่อมาพญานาค สาม เฮ้ย มันเริ่มออกทะเลแล้ว รอบนี้ ปากบอกอยากสร้างแลนด์มาร์คให้กกอกให้ชาวบ้านมีรายได้ จากการขายของ แต่จริงๆน่ะต้องการสร้างบารมี ไม่เคยมีเงินชาวบ้าน ใช้ความเชื่อความศรัทธา มาสร้างบารมีให้ตัวเอง เอ๊ะที่เจ็ด ค่าแรงชาวบ้านที่ให้มาช่วยงานวัด ตอนแรกประกาศจะให้คนละ สามร้อย พอผู้ใหญ่บ้านขนคนมาช่วย ก็ไม่ยอมจ่าย จนเป็นประเด็นให้คุณน้ำฟ้า ต้องไปช่วยเคลียร์ สุดท้ายก็ยังเหนียวค่าแรง ไล่ถามใครจะเอาเงิน ใครจะเอาบุญ เฮ้ย เอ๊ะที่แปด วิ่งหนีคุณน้ำฟ้าไปกรุงเทพกลางดึก เพราะไม่อยากให้คดีคืบ เราตาสว่างกลางแจ้ง เกลียด และขยง สองผัวเมียแบบหมดหัวใจ ความคืบหน้าล่าสุด คุณอุ๊บวิริยะนะครับ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ เวลาขึ้น อย่าหลง เวลาลงจะได้ไม่เจ็บตัว พี่อุ๊บสอนเด็กๆ ในสังกัดทุกคน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า สุขภาพแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ รอดูตอนต่อไปค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าจริงค่ะ ขอให้คุณอุ๊บสุขภาพแข็งแรง คนต่อมานะครับบอกว่าวันนี้พี่อุ๊บก็มาด้วยใจ คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอให้พี่อุ๊บเลือกช่วยคนดีเถอะค่ะ ถอยห่างจากกกอกเถอะค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าพี่อุ๊บเลิกคบหากับคนที่หน้าไหว้หลังหลอกเถิด คนถัดมานะครับบอกว่าห้ามหลง หลุม หลุดลง เสาเข็ม โดนดินกรบหน้าได้ นั่งปลดทุกข์ แฮชแท็ก อาจตกโถส้วมได้นะ เจ๊ คนลืมตัว คนถัดมานะครับบอกว่าพี่อุ๊บน่ารักตลอดค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าพี่อุ๊บอย่าลืมไปสอนบักดารากับจุดๆๆด้วยนะ เดี๋ยวนี้น่ะเป็นจุดๆๆไปแล้ว คนถัดมานะครับบอกว่าหลงทางเสียเวลา หลงอุ๊บวิริยะดีกว่า ได้ทั้งงาน ได้ทั้งเงิน พระเอกที่ไหน หลงตัวเองนะ คนถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะพี่อุ๊บ คนต่อมานะครับบอกว่าจริงครับพี่อุ๊บ คนต่อมานะครับบอกว่าพี่อุ๊บสอนดีมากๆ คนต่อมานะครับบอกว่าถูกต้องครับพี่ คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าพี่อุ๊บครับ ช่วยครอบครัวผมด้วยครับ รับรองว่าพี่จะได้บุญไม่น้อยเลยครับ คนต่อมานะครับบอกว่าจริงค่ะพี่อุ๊บดังได้ดับได้ อย่าเหลิง พี่อุ๊บน่ะถอยห่างจากคนลวงโลกเถอะนะจะได้ไม่เจ็บ คนต่อมานะครับบอกว่าคำนี้ไม่เคยทำร้ายใครนอกจากทำร้ายตัวเอง รักรักค่ะพี่อุ๊บ คนต่อมานะครับบอกว่าจริงที่สุดค่ะแม่ คนต่อมานะครับบอกว่าที่สุดค่ะพี่อุ๊บ คนต่อมานะครับบอกว่าพี่อุ๊บน่ารักค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าสอนคางคกคงไม่ฟังค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า ตอนนี้มีแต่คนเอาอกเอาใจยกยอเชิดชูเหลิงยิ่งกว่าอะไรอีก คนต่อมานะครับบอกว่าเป็นประโยคที่จริงและใช้ได้เสมอมา และตลอดไปค่ะแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะจดจำและทำตามคำสอนดีๆนี้ได้ คนต่อมานะครับบอกว่าจริงที่สุดแต่คนบางคนนั้นกำลังเหลิงค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า คนมันเหลิงไม่เคยมีมาก่อนวัวลืมตีนพูดอะไรสอนอะไรคงไม่มาฟังล่ะค่ะคนต่อมานะครับบอกว่า สอนเด็กยังง่ายกว่าสอนคนแก่กะโหลกกะลาบางทีก็จำไว้ว่าป่วยการไปเตะสุนัขขี้เรื้อนนอกจากจะเปื้อนขาแล้วยังต้องเสียเวลาล้างอีกด้วยคนต่อมานะครับบอกว่าใช้ชีวิตเป็นดูแลน้องหมา น้องแมวช่วยโปรโมทร้านค้าตลาดโดยไม่ได้หวังสิ่งใด คนต่อมานะครับบอกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่สอนเตือนไรไว้จงฟังประสบการณ์ล้วนๆขอให้พี่อุ๊บสุขภาพแข็งแรงชอบเวลาพี่ยิ้มเห็นฟันสามสิบสองซี่ค่ะความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ถ้าพูดเอาจริงๆนะคดีนี้ลุงพลน่าจะฟ้องอีจุดๆๆนะ ตั้งแต่อีจุดๆๆกล่าวหาลุงพล เป็นผู้ต้องสงสัยทำน้อง จริงๆฟ้องอีจุดๆๆกลับได้เลยเพราะไม่ได้มีหลักฐานและมั่นหน้าบอกออกสื่อด้วยแต่ลุงพลไม่ฟ้องแฮะ อีจุดๆๆมึงกล้าฟ้องหมอปลาเนาะ กุนซือ มึงน่ะอ่อนมาก ถ้าคนที่ไปฟ้องหมอปลาไม่มีหลักฐานนะมึงเตรียมตัวโดนคดีกลับด้วยนะ ติดคุกยังไม่พอยังต้องเสียค่าปรับอีกนะมึงงานนี้จะคอยดูลุงป้าจะยังไงระหว่างน้องสาวที่สงสัยตัวเองกับหมอปลาที่เป็นคนอื่นแต่มาช่วยลุงพลกับป้าแตนยามลำบากไม่มีใคร และตอนไปยื่นคลิปเสียงน่ะพวกเขาก็พากันไปพร้อมหมอปลายื่นคลิปเสียงให้กับตำรวจด้วยกันนี่ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่ารู้กันมาตั้งแต่แรกแหละดูออกมีแต่ตรูนี่แหละที่ไม่รู้และโดนหลอก สมน้ำหน้าตัวเองคนต่อมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเขาแค่แก้ต่างจากสิ่งที่อีจุดจุดจุดพูดสงสัยคนต่อมานะครับบอกว่า แฮชแท็ก ทีมพญาครุฑ คนต่อมานะครับบอกว่าตอนนี้คดีกูไม่สงสัยหรือติดตามแล้วน่ะกูติดตามพฤติกรรมคนมากกว่าสนุกดีคนต่อมานะครับบอกว่าเองได้หลับได้นอนมั่งไหมดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงคดียี่สิบปีเลยนะ คนต่อมานะครับบอกว่ากูมองบนน่ะจนตากูจะเหลือกลงมาล่างไม่ได้ละฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่าจัดไปหนึ่งดอกฮ่าฮ่าฮ่า คนต่อมานะครับบอกว่า ละครโรงใหญ่คนต่อมานะครับบอกว่าใช่ยอมเลย คนต่อมานะครับบอกว่าคนอย่างมันนะกูเดาออกเลยนะ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนหรอกคนต่อมานะครับบอกว่า กูกะงึด คนต่อมานะครับบอกว่าเลวมากเลยนะแบบนี้น่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า มันไม่ฟ้องร้องหรอก เพราะเดี๋ยวอาจโดนญาติ จอมนางหัวเถิก ถ้าหวยไม่ออกที่มันน่ะนะ ก็ไม่สนแล้ว คนต่อมาครับบอกว่ากูคิดแบบมึง คนต่อมานะครับบอกว่าเคยอ่านเจอว่าคำตัดสิน ศาลว่าแม่สามารถกล่าวหาผู้อื่นเป็นผู้ฆ่าลูกได้ แม้คนนั้นไม่ได้เป็นคนผิด คนต่อมานะครับบอกว่าลุงป้าลอยตัวลืมคนที่เคยมีน้ำใจกับตัวเองได้หน้าตาเฉย คนต่อมานะครับบอกว่าเราว่าเขารู้กันดูการกระทำสิ คนต่อมานะครับบอกว่ามันลังเลเดี๋ยวใช่เดี๋ยวไม่ใช่ หาอะไรจริงจังไม่มีสักอย่าง คนต่อมานะครับบอกว่าตระกูลสตอ คนต่อมานะครับบอกว่าส่วนตัวเราคิดว่ามันแค่เบี่ยงไปให้ไกลคนที่มันต้องการปกป้องน่ะทำตำรวจเขว